ทุกคนมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องที่มองไม่เห็นบ้างไหมครับ ถ้าไม่เชื่อ
อย่าลบหลู่
ชัยเป็นเด็กหนุ่มที่มาจากต่างจังหวัดเข้ามาทำงานในเมืองกรุง แต่แล้วพิษโควิดได้เล่นงานสภาพเศรษฐกิจทำให้เขาต้องตกงาน เขาจึงคิดว่ากลับบ้านต่างจังหวัดตอนนี้น่าจะดีกว่า ชัยต้องนั่งรถเป็นเวลาหลายชั่วโมง และอีกทั้งยังต้องเดินป่าเข้าไปอีกกว่าจะถึงหมู่บ้านที่เขาอยู่ พื้นที่บริเวณที่หมู่บ้านของชัยอยู่นั้น ติดกับป่าและเขา ซึ่งมีป่าใหญ่จำนวนมาก และป่าก็อุดมสมบูรณ์มากเช่นกัน แต่ทางเดินเข้าไปในหมู่บ้านนั้นก็ค่อนข้างที่จะแสนลำบากเหลือเกิน เมื่อมาถึงหมู่บ้าน ชัยก็ได้พบกับลุงคำ ลุงคำซึ่งเป็นคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ในหมู่บ้านนี้มานาน
เออ นั่นเจ้าชัยไม่ใช่เหรอ เป็นไงมาไงล่ะนั่น ถึงมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ได้ เป็นไงสบายดีหรือเปล่าชัย
สวัสดีครับลุง ผมกลับมาเที่ยวบ้านน่ะ ลุงเป็นไงบ้าง สบายดีนะ
เออ สบายดี ก็เรื่อยๆละเองเอ้ย คนเฒ่าคนแก่มันจะให้เดินเหินก็ไม่สะดวกเหมือนพวกหนุ่มๆเขาหรอก แล้วนี่เองจะมาอยู่ที่นี่กี่วันล่ะ
มารอบนี้ผมว่าจะอยู่นานหน่อยนะครับลุง ก็ไม่รู้จะไปไหนด้วย ฉันก็ตกงานด้วยละจ้ะลุง ก็คงจะต้องอยู่ที่นี่อีกสักพักใหญ่ๆเลยล่ะ หรือไม่ก็อาจจะอยู่ที่นี่ตลอดไปเลยก็ได้นะจ๊ะลุง เอาล่ะลุง ผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกัน เดินทางมาเหนื่อยเหลือเกิน เดี๋ยวผมขอกลับบ้านก่อนนะครับลุง
เออ เอ็งไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวตอนเย็นนี้ข้าจะให้เมียข้าทำแกงส้มไปให้
ขอบคุณครับลุง งั้นผมขอตัวก่อนนะครับลุง ลาแล้วครับ หลังจากที่ชัยแยกย้ายจากลุงคำ ก็ไปพักผ่อนตามปกติ ชัยใช้เวลาอยู่ที่นี่หลายวัน จนเริ่มรู้สึกถึงความสนุกสนานและความสงบสุขที่หาไม่ได้จากในเมือง ครั้นเมื่ออยู่ที่บ้านป่านี้นานๆ ก็เกิดความรู้สึกที่ว่าอยากจะกินเนื้อหมู เนื้อกระต่ายที่อยู่ในป่าอยากจะออกล่าสัตว์เหมือนกับชาวบ้านที่เขาทำ เขาจึงเริ่มลงมือลับมีดและเตรียมทำกับดักเพื่อที่จะเข้าไปดักสัตว์ป่าในวันรุ่งขึ้น เขาทำอยู่จนดึกดื่น เพราะตื่นเต้นที่จะได้เข้าป่าในวันพรุ่งนี้ เพื่อโชว์ความสามารถที่ตัวเองห่างหายไปนาน เสียงไก่ขันยามเช้า เป็นเสียงปลุกจากธรรมชาติ และเป็นเช้าที่เขารอคอย เพื่อที่จะได้เข้าป่าล่าสัตว์ตามที่ใจต้องการ เมื่อเวลามาถึง ชายก็รีบเก็บข้าวของใส่ห่อ ถือดาบ ถือกับดักอย่างที่ตัวเองได้เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เพื่อที่จะได้เข้าป่าไปล่าสัตว์อย่างที่ตัวเองต้องการ แล้วก็เดินผ่านไปถึงหน้าบ้านลุงคำ ซึ่งลุงคำก็ร้องทัก
อ้าวไอ้ชัย แล้วนั่นเองจะไปไหนล่ะนั่น ถือข้าวของพลุงพลังเชียว
สวัสดีจ้าลุง วันนี้ฉันกะว่าจะเข้าป่าซะหน่อยน่ะ กะว่าจะไปล่าเนื้อในป่า ฉันจะเอามาฝากลุงด้วยนะ
เออเออเออ ดีดีดีขอบใจมาก เออ แต่ข้าขอเตือนเองไว้อย่างหนึ่งนะ เองเข้าไปในป่าน่ะ เจอสิ่งผิดหูผิดตาผิดสังเกต เองอย่าไปลบหลู่เชียวนะ ว่าในป่านี้เนี่ยมีผู้ดูแลรักษา เองจะไปลบหลู่ท่านไม่ได้
<laughs> ลุง ยุคนี้มันยุคไหนแล้ว นี่มันปี 2021 แล้วนะ ผีสางอะไรจะมาอยู่นี่ในป่งในป่า มันอยู่ในเมืองกันหมดแล้ว มันอะไรก็ไปเกิดกันหมดแล้ว ไม่มีแล้วในป่าน่ะ มีแต่ฉันนี่แหละกับ แล้วก็พวกสัตว์ป่า แล้วก็พวกพรานนั่นแหละลุง ลุงมานับถืออะไรพวกนี้อะฮะ นี่ลุง ถ้าผีมีจริงนะ ฉันท้าเลยเนี่ย ให้มันมาหักคอฉันเลยเนี่ย แล้วฉันรับรองเลยเลยว่า ฉันเจอนะ ฉันจะฆ่ามันก่อน ก่อนที่มันจะฆ่าฉันได้ซ้ำไป ลุงก็ไปนับถือแล้วก็ไม่รู้ผีสางบ้าบอจริงๆเลย <laughs>
เออน่าเออน่าเอ็งไม่เชื่อเอ็งก็อย่าไปลบหลู่ก็แล้วกัน ไปไปไปเดี๋ยวข้าเดินไปส่ง ที่เหลือเอ็งก็ต่อเข้าไปเองแล้วกัน
ขอบคุณครับลุง เอาละส่งผมแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมจะไปต่อเอง เดี๋ยวกลับไปรอที่บ้านนะลุง ผมไปก่อนนะ
เออ เดินทางดีๆนะ อยู่รอดปลอดภัยนะ
ขอบคุณครับลุง เดี๋ยวเจอกันนะ ไปแล้ว
เฮ้อ เด็กสมัยนี้
ในป่านี้ธรรมชาติร่มรื่นดีจังเลย เสียงนก เสียงแมลงเยอะแยะเต็มไปหมด ท่าทางน่าจะมีสัตว์เยอะนะเนี่ย โอ้โห นี่เราเดินมาไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เอ๊ะ เราจะไปทางไหนต่อดีเนี่ย เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ ป้ายอะไรเนี่ย โบราณโบราณ ใครมาทำไว้แน่เลยเนี่ย ยุคสมัยนี้ไม่มีแล้วของโบราณแบบนี้ แล้วยิ่งมาอยู่ในป่าอย่างนี้ด้วย ต้องเป็นใครแน่นอนเลยที่มาทำไว้แน่ๆเลยเนี่ย อย่างนี้ต้องลองดีสักหน่อยแล้ว ฉันจะทุบให้พังเลย <laughs> ไหน ขอลองสักหน่อยที่ว่าแกจะแข็งสักแค่ไหน หืม นี่แน่ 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 โถ่เอ้ย มันก็แค่ก้อนอิฐก้อนหินนี่นา ไอเราก็นึกว่าเป็นของโบราณจริงๆ ที่แท้ก็ของที่คนทำขึ้นมา โถ่เอ้ย ทุย นี่แน่ ไปดีกว่า เดี๋ยวมืดซะฉิบ เราต้องไปหาเนื้อไว้อีก ไม่งั้นกลับไปมือเปล่า เสียหน้าแย่เลย เอ๊ะ นั่น หมูป่านี่นะ แกเสร็จฉันแน่ ฉันจะวางกับดักไว้ตรงนี้ล่ะ แล้วฉันจะล่อแกมาติดกับดัก ฉันจะได้เอาเนื้อแกไปทำอาหารซะเลย นี่แน่ ฮ่าฮ่าติดกับดักฉันแล้ว เรียบร้อย แกเสร็จฉันแล้วเจ้าหมูป่า
แกลบหลู่ข้า แกต้องตาย แกต้องตาย
แต่นี่ก็ใกล้มืดแล้วสินะ เราต้องออกจากป่านี้ได้แล้วล่ะ เดี๋ยวค่ำมืดขึ้นมาจะเดือดร้อน ยุงก็เยอะซะด้วยสิ ไปทางไหนดีเนี่ย ทางนี้ดีกว่า เอ๊ะนั่น มาติดกับดักฉันอีกแล้ว ว้าว วันนี้ลาภลอยจริงๆเลย ไป รีบเดินไปดีกว่า อ๋อ ฝนตก มาตกอะไรตอนนี้เนี่ย ต้องหลบฝนใต้ต้นไม้ซะหน่อยละ ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นหวัดไปแล้วแย่เลย อ้อ หนาวหนาวหนาว ดีนะก่อกองไฟไว้แล้ว ไม่งั้นแย่แน่เลย เอ๊ะ นั่นอะไรอ่ะ ไหน ลองเข้าไปดูซะหน่อยสิ ฮะ หีบสมบัติ ของจริงปะเนี่ย มาอยู่อะไรกลางป่านี่เนี่ย ต้องลองแงะดูซะหน่อยละ หวังว่าคงไม่มีเจ้าของนะ หีบนี้ก็ต้องเป็นของเราแล้วล่ะ <laughs> ไหนลองแงะดูหน่อยสิ ว่าข้างในมีอะไรเอ่ย มีเงินทองสมบัติแน่นอนเลย งี้ฉันก็รวยแล้วนะสิ ถึงจะได้ตั้งตัวได้สักที จะได้ไม่ต้องจนอีกต่อไป <laughs> เอาละ ต้องจัดการแงะดูสิ ทำลายกล่องดูสักหน่อยละ นี่แน่ออกยากจริงๆเลย อ๋ออะไรเนี่ย เฮ้อ อ้า อ้า ชัยต้องมากลายเป็นผีเฝ้าป่า เพียงเพราะเห็นภาพลวงตาหีบสมบัติ หลายๆคนก็คงคิดเหมือนกันใช่ไหมครับว่า หีบสมบัติที่ไหนจะมาตั้งอยู่กลางป่าแบบนี้ได้ การที่เราไปลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็น ก็อาจจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ได้เช่นกัน ชัยต้องกลายมาเป็นผีเฝ้าป่า และหลายวันกว่าชาวบ้านจะมาพบศพ ชาวบ้านที่มาพบศพ จึงช่วยกันพาร่างที่ไร้วิญญาณของชัย กลับมาที่หมู่บ้าน และชาวบ้านก็ช่วยกันนำร่างที่ไร้วิญญาณของชัยนั้น ไปประกอบพิธีทางศาสนา เห็นไหมครับว่าการกระทำและคำพูดของคนเรานั้นสำคัญมาก ในสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่ไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นไม่มีจริง เพราะฉะนั้นจะพูดหรือจะทำอะไร โปรดใช้วิจารณญาณของตัวเอง ในการคิดในการพูดในการทำด้วยนะครับสำหรับผมวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม และเข้ามารับฟังนะครับ ขอบคุณนะครับ